สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Valorant part ที่หกกันแล้ว ไม่รอช้าเราเจอกันเลย
This poor place.
โอเคครับ
To love.
มา
A city after my own.
เริ่มแบบนี้ ไมค์คงไม่ได้เปิดสินะ สมัย ให้ตั้งชื่อไว้นั่นน่ะ เออเอากำแพงมาหนึ่ง อี เอ อืมฮึ
Scanning ahead.
อยู่นู้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำกระตุกครับ กระตุกอย่างนี้หมายความว่าไง เอาอยู่หลัง ระแวงที่กระตุกครับ ตะกี้กระตุกจึกหนึ่งโอ้โห พระเจ้า ยอดมาก เป็นพยาบาลแท้ๆไม่เพราะเหงื่อเข้าตาด้วยครับ นี่ ข้ออ้างฟังขึ้น อากาศร้อนไงครับ
Revealing area.
ต่อให้ทุกมึงฝนตกเหอะคราวนี้มันร้อนอ้าวไง เออ ร้อนอ้าวปุ๊บ ก็คือมันจะร้อนปกติสองเท่าไง อืม ไม่รู้ว่าว่าใครจะเถียงหรือไม่เถียงก็ ดักไว้ก่อนครับ
Right here. On my way. Right here.
แต่ดูอยู่ทรงแล้วนะ
Thirty seconds left.
ผมได้เล่นเกมนี้ก็มาอาทิตย์สองอาทิตย์
Right here.
ส่วนมากผมเล่น Apex ครับ เล่น Apex แล้ว ลองคิดสภาพแล้วหูหนึ่งเราไม่ได้ยินอะ
Last player standing.
เล่นอย่างยากเลย
One enemy remaining.
โหสุดยอดเลย
Ten seconds left.
แบบก็คือหูหนึ่งเราไม่ได้ยินปุ๊บเล่นแบบมั่วเลยครับ
Spike planted.
ก็คือ จะบอกไงดี เล่นเออ แบบ
Shoot the bad guys.
แบบเล่น เบอร์เลย
How's that for a plan?
แล้วมาระบายเลยในคลิปนี้ เออ ผมกากเองครับ เกมนี้ ผมแพ้เองอะ สรุปแมวขู่หรือว่าอันนี้ตาแมว ถ้า ถ้าตาแมวก็เพิ่ม หรือว่าแมวขู่อะมันก็ต้องมีตาไม่ใช่เหรอ เพิ่มตาทีแมวตาโล เอาลืม
Barrier created.
Enemy spotted mid. Enemy spotted mid.
เหงื่อแตก
Sova removed.
One enemy remaining. Spike down B.
ปืนพกยากอยู่นะ จะบอกว่ามันเพิ่งไงเกมนี้ยิงเข้าหัวง่ายครับ เข้าหัวง่ายกว่าเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ยังมีว่าหมวกกระเด็นน่ะ เพื่อนแบกครับ ดีแล้วที่ผมเล่นตัวพยาบาล วันนี้อยากเล่นตัวพยาบาลครับ
Yeah.
ถ้าวันไหนเห็นผมเล่นนะ
Let's break.
ผมบอกเลยนะ แปลว่าวันนั้นผมไม่มั่นใจฝีมือตัวเอง นี่ทำเป็นพูด พูดดักไง เออ มีปัญหา คุยคนเดียวไปแล้ว ทำไมอะคุยไม่ได้แล้วไง โด ให้เพื่อนมานั่งคุยด้วยไหม แบบนั่งเหมือนเด็กร้านเกมเกาะ ขอดูด้วย
Steady.
ทำไม
Smoke's down.
โอ้โห ฝีมือตกลงไปมากเลยเนี่ย ขึ้นสิ โอ้โห
One enemy remaining.
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
Right here. Right here. Gun here.
Got your back. Just, you know,
โอเคครับ
from the front.
ถังขยะมีอีหยัง อันนี้คืออะไรเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้ว ข้อห้ามเลยนี่ ห้ามเอาคน เอาตะกี้เรากระโดดขึ้นไปแล้วอะ เป็นไรปะเนี่ย
The hunt begins.
For you.
Reloading. Reloading. Stim beacon down.
Spike planted. Last player standing.
Your duty is not over. Cool.
Last player standing.
ไม่ไหว ไม่ไหวจริงครับ ผมมันอ่อนเกินไป
I'm the last thing they'll see before they die. Lucky them.
ผมมันอ่อนเกินไปอะทำไงดีอะ ตายเจ็ด ฆ่าห้าโอ้อ่อนจริงๆเลยเรา
Need a drop, thanks. I'll find them. Revealing area. Found them. Deploying drone.
Barrier created.
เนี่ยฝีมือผมห่วยมากเลยนะ
Enemy spotted B.
Nowhere to run! Shock dart.
Spike's here.
Smoke's down.
One enemy remaining.
Beacon here.
Last player standing.
เพื่อนเก่งนะ เพื่อนน่าจะ save แล้วมั้งไม่ save ดีต้องเรียกว่าเดินมาดัก
Thirty seconds left.
ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ก็น่าจะเป็นแบบนั้น แต่ VALORANT นี้ไม่รู้
Ten seconds left. Spike planted.
คุณดูเขาเล่นดิ เก่งไม่เก่งนะ สภาพเหมือนหยอกเด็กอะ เหมือนแบบ อ่ะ ชิวๆ เนี่ย โอ้โห ทำไมถึงผมเล่นทำไมผมห่วยห่วย ดูดิ ที่ร้องโลอะร้องโลเลยต่างหาก ผมฆ่าได้สามตัว
That's the way.
ผมก็คะแนนต้องบอกว่าผมก็จะขึ้นนำนี้ ถ้าฆ่าได้มากกว่านั้นก็
Gun here.
โปรแล้วแหละ
Need equipment.
I have extra money if anyone needs.
Thanks.
เดี๋ยวผมจะมาเล็มหญ้าแถวนี้ครับ เอ๊ะตัวอะไรวะ ใช้คำว่าเล็มด้วยนะ
Scanning ahead.
Get out of my way!
No more. Reloading.
Enemy spotted mid.
Deploying drone.
น่ากลัวทุกจุด
Revealing area.
One enemy remaining.
Your tactics fail.
Last round before the switch.
Use everything you have.
จบด่านนี้ก็สลับ
We lose it anyway.
ฝั่งแล้วครับ ผมรู้สึกผมห่วยแตกมากเลย อืม ทำไงดี คืออะไร อ่ะ เดี๋ยววางให้
Eyes up.
Barrier created.
<laughs>
Spike down B.
Scanning ahead. There they are. Spike spotted B.
Enemy spotted.
Enemy down. Take flight.
One enemy remaining.
แกล้งเพื่อนก็มันอย่างนี้แหละครับ
Right here.
You are in our way.
I am the hunter!
Switching sides.
Their lives are so meaningless.
อ้าวจบแล้วเหรอ
Might as well give them to me.
ไวจัง เผลอแป๊บเดียวเอง เออ จะเล่นเครียดสิ เล่นเครียดปุ๊บก็ อันนั้นแหละ อ่า ดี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 แห้งแปดอะครับ เมื่อกี้ฆ่าได้กี่ตัวนะ อ่านไม่ออก เอ้ย ไม่ใช่ จำไม่ได้ อ่านไม่ออกอะไรล่ะ อย่าอ้างคำนี้สิ อันนั้นไว้อ้างกับเพื่อน เพื่อให้เพื่อนทำให้ เออ ก็คือปลาเหรอเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ก็คือกับร้านเกมไง เออ ขี้เกียจทำเองก็พูดเลย เออ เอ้ย อ่านไม่ออกทำไงวะ เดี๋ยวมันก็ทำให้เองแหละ ว่าไปนั่น ก็ทำไม่เป็นจริงนี่หว่า
Right here.
Launching smoke.
Revealing area.
Reloading.
I have the spike.
Molly.
ถือว่าแม่แม่นนะแม่นนะแม่นเลยอ่ะแม่นแม่นแบบแม่นแม่นเลย แบบคนเล่นอย่างเรายังแบบ โอ้พระเจ้า โอ้ my god โอ้
Reloading.
โอ้แบบสองนัดสองนัดหรือโอ้โหสองนัดเข้าหัวรวดเลย
Reloading.
แบบจะแม่นไปไหนพระเจ้า เป็นจอห์นวิกหรือไงหรือเป็นจอห์นจอห์นอย่างอื่นจอห์นผมหรือเขาไว้จอห์น
Spike planted.
One enemy remaining.
หรือเขากันจอห์นด้วยอะไรนั้นทำไมตรงนู้นมันสั่นๆวะเขาหยุดเวลาไว้เหรอโดนแล้วผ้าหมุนเหรอ
Last player standing. Match point.
โอเคครับ
Usher them towards their eternal rest.
match point นะ Match point ลืมไปแล้วเสียงใหญ่เดี๋ยวจะชิบหาย เดี๋ยวแก้วหูยังยิงไม่หายอยู่ เออเพาะแชะแชะโอเครั้วติดกันแหละ เชื่อมต่อ ว่าไปนั้นเล่นเป็นเด็กน้อยไม่ได้ เออ เออว่าตัวเองซะละให้ติมเฮ้ยไอติมจะละลายเอามาให้กินก่อนดินั่นน่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Our spike is down.
Spike down A.
Stim beacon here.
Party's over.
Smoke's down.
Enemy spotted A.
Stim beacon here.
Your duty is not over.
One enemy remaining.
Return to dust.
Reloading.
Spike down A.
Reloading.
Attackers win.
They stop breathing.
มันนะ เราไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค เนี่ยตัวลมนี่เก่งทั้งคู่เลย อ่ะสรุปเราได้ที่ ไหนอ่ะ อ๋อ ที่สี่ครับ ค่าได้สิบห้าแห้งสิบช่วยเหลือแปดนะ อะไรเนี่ย อันติดตั้งคืออะไร ไม่รู้เรื่อง อ๋อ ติดตั้งระเบิด ปลดชนวนอ๋อ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย